กาญจนบุรี สำรวจหลุมยุบเพิ่มเติม พบมีถึง 11 หลุม ที่มีขนาดใหญ่และลึก หลังจากที่มีการช่วยเหลือช้างป่าแม่ลูกที่ลงไปในบ่อหลุมยุบ ใกล้เคียงโรงเรียนเหมือนสองท่อ ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วได้ทำการสำรวจหลุมยุบเพิ่มเติม พบมีถึง 11 หลุมที่มีขนาดใหญ่และลึก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสัตวแพทย์ภัทรพล มณีอ่อน หรือหมอล็อต สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยาน และนายพิเชษฐ์ ชัยสวัสดิ์ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติลำคลองงู ได้รับเชิญจากชุมชนเหมืองสองท่อ เพื่อเข้าร่วมการประชุม เพื่อทำแผนปฏิบัติการกลบหลุมในพื้นที่เหมืองสองท่อ โดยหลุมดังกล่าวทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ป่าสงวน และพื้นที่เหมืองเก่าเดิมที ตามแผนเดิมต้องการที่จะกลบหลุมยุบทุกหลุม ซึ่งต้องใช้ดินจำนวนมาก และความลึกของหลุมไม่แน่นอน อาจทำให้กลบปิดหลุมไม่มิด และใช้งบประมาณมาก หากปล่อยไว้เนิ่นนาน อาจมีช้างป่าตกลงไปจนได้รับบาดเจ็บอีก ซึ่งที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านแจ้งว่า เคยมีเด็กและสัตว์เลี้ยงตกลงไปในหลุมยุบดังกล่าว วันนี้จึงได้ทำมาตรการเพื่อลดโอกาสและความเสี่ยงที่ช้างจะตกไปในหลุมก่อนจำนวน 3 หลุม ได้แก่หลุมที่ 1 จะไม่ปิดปากหลุม ไม่ให้ช้างลง แต่จะทำทางลาดเพื่อให้ช้างลงไปแล้วสามารถขึ้นได้เอง หลุมที่ 2 เนื่องจากหลุมมีขนาดใหญ่ ปากหลุมที่แคบลึก ปากหลุมมีก้อนหินขนาดใหญ่ล้อมรอบ จึงต้องจัดหาท่อนไม้และเสาปูนที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนำมาปิดปากหลุมให้แคบลง และหลุมที่ 3 เป็นหลุมที่มีต้นมะเดื่อและต้นกล้วย ซึ่งดึงดูดให้ช้างมาที่ปากหลุมและเสี่ยงอันตราย จึงได้ทำการล้อมด้วยลวดหนาม เพื่อป้องกันช้างตกหลุม ในระดับความสูงของลวดหนามที่สามารถกันช้างที่มีขนาดต่างกันได้ ซึ่งช้างยังสามารถกินลูกมะเดื่อจากต้นได้ สำหรับการดำเนินการต่อไป จะมีการปลูกหญ้าแฝกและต้นไผ่บริเวณปากหลุมทุกหลุม เพื่อป้องกันดินทรุดตัว เวลาที่ช้างเดินมาใกล้ปากหลุม และล้อมรั้วลวดหนาม ป้องกันคนและสัตว์เลี้ยงมาด้วย อย่างไรก็ตาม จะมีการรวบรวมผลการดำเนินงานและรายงานข้อมูลต่างๆ ตามสายบังคับบัญชา ไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อประสานให้นักวิชาการทางด้านธรณีและน้ำบาดาล เข้าวิเคราะห์สาเหตุ และแนวทางการจัดการด้านความปลอดภัยที่เหมาะสมกับคนและช้างป่าในพื้นที่ต่อไป การประชุมในครั้งนี้ นำโดยนายคำล่าเขียวอิ่ม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชะแล เป็นประธานในการประชุม นายสัตวแพทย์ภัทรพล มณีอ่อน จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยมีการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง อุทยานแห่งชาติลำคลองงู หน่วยงานป้องกันรักษาที่กจ.4 อู่ล่อง ชุดประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านถิพุเย อบต.ชะแล เจ้าอาวาสวัดถ้ำใหญ่นเรศวร เจ้าอาวาสวัดชะอี้สุวิมลธรรมาราม ผู้นำชุมชนจากหมู่บ้านเหมืองสองท่อ หมู่บ้านชะอี้หมู่ที่ 7 หมู่บ้านบ้านทุ่งนางครวนหมู่ที่ 5 หมู่บ้านห้วยเสือหมู่ที่ 1 มูลนิธิพิทักษ์คชสาร และนายสนองยอดกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหมืองสองท่อ ในการดำเนินการดังกล่าว สร้างความประทับใจและพึงพอใจแต่ชุมชนเป็นอย่างมาก ที่คิดเร็ว ทำเร็ว ในการแก้ไขปัญหา
บริเวณหลุมเนี้ยทำไมเราถึงมาเลือกใช้ทำไมเราไม่ใช้วิธีในการกลบหลุม แต่เรากลับมาใช้เลือกวิธีเอาลวดหนามมาขึงแทนนะครับ
คือลักษณะของหลุมแรกเนี่ยเป็นหลุมที่มีปากหลุมค่อนข้างกว้าง นะครับ การที่เราจะกบหลุมหรือทำ แนวทางเดินขึ้นเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยากเพราะว่าหลุมเนี่ยจะแคบ แล้วก็ เป็นร่องเป็นสันที่ลึกลงไป นะครับเพราะฉะนั้น หลุมนี้เองเนี่ยเราเลยคิดวิธีการที่จะทำการล้อมรั้ว นะครับแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกับหลุมแรกก็คือว่า ปัจจัยดึงดูดที่ทำให้ช้างมาที่หลุมแห่งนี้เองเนี่ย จะเห็นว่าด้านหลังผมมันมีต้นมะเดื่ออยู่ นะครับซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ช้างเนี่ยมาที่ต้นมะเดื่อแล้วก็มากินผลมะเดื่อ ในขณะเดียวกันด้านข้างก็จะมีกอกล้วยอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือปัจจัยสำคัญที่ช้างมาแล้วโอกาสที่จะเกิดหลุมที่มันยุบลงไปเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่าเราไปดูบริเวณด้านในของหลุมเนี่ยบริเวณสันท้องของหลุมเนี่ยมันมีโพรงขึ้นมาแล้วแล้วยิ่งน้ำหนักช้างที่มีน้ำหนักมากเวลามายืนลุมกินต้นมะเดื่อเนี่ยโอกาสที่น้ำหนักเยอะๆจะกดทับและเกิดการถล่มขึ้นมาก็เกิดขึ้นได้ง่าย นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการของเราก็คือเราก็จะมีการล้อมรั้วเป็นรั้วลวดหนาม นะครับที่เว้นระยะห่างจากขอบหลุมเนี่ยประมาณสัก 2-3 เมตร โดยหนึ่งในนั้นก็คือจะคลุมรัศมีของต้นมะเดื่อด้วย นะครับช้างก็สามารถมาบริเวณหลุมตรงนี้เพื่อมากินผลมะเดื่อได้เช่นเคยเพียงแต่ว่าไม่เข้าไปใกล้มากนะครับความเสี่ยงของการที่น้ำหนักตัวช้างจะกดทับแล้วหลุมมันจะยุบลงไป นะครับหรือโอกาสที่จะตกหลุมลงไป แล้วเกิดอุบัติเหตุเกิดบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลดน้อยลง นะครับแต่อย่างไรก็ตามเองเนี่ยเราก็พยายามคิดกันต่อว่าการทำรั้ว ชั้นเดียวเนี่ยเพียงพอหรือเปล่านะครับในอนาคตเราอาจจะทำเป็นรั้วอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาก็ได้ นะครับ ในระดับในระยะที่ช้างเนี่ยสามารถที่จะยืดงวงเข้าไปหยิบเกี่ยวผลมะเดื่อมากินได้ นะครับเพราะว่าถ้ามันมีอยู่ชั้นเดียวแล้วบางทีช้างเองเนี่ยพฤติกรรมเขาเวลาที่เขาสนใจที่จะกินอะไรเนี่ยตาเขาจะจ้องมองไปที่ผลไม้หรือพืชที่เขากำลังจะกินเพราะฉะนั้นขาเขาไม่ค่อยได้มัดระวังเท่าไหร่เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดพลาด ก็เป็นไปได้สูง นะครับและที่สำคัญก็คือการล้อมรั้วเองเนี่ยที่เราล้อมรั้ว2ชั้นแล้วก็มีเป็น3ขั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการป้องกัน เด็กๆนะครับลูกหลานชาวบ้านหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงนะครับที่อาจจะมีโอกาสเดินเข้ามาแล้วก็อาจจะไม่ได้เดินเข้ามาใกล้ปากหลุมแต่ว่าจังหวะที่ ดินปากหลุมมันจะถล่มลงไปเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุจากสิ่งอื่นๆเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงด้วย
ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชา เรวาริน รายงาน